สวัสดีครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงเรื่องกากบาทกลางฝ่ามือที่หลายๆคนสงสัยและยังสับสนอยู่นะครับว่าตกลงเนี่ยกากบาทกลางฝ่ามือแบบไหนกันแน่นะครับแล้วก็ตกลงมีแล้วดีหรือไม่ดีกันแน่นะครับวันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังและจะเขียนรูปให้ฟังนะครับก่อนอื่นเปิดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตาหรือลายมือต่างๆมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังเพื่อจะได้ไปศึกษาด้วยตนเองได้นะครับ ผมกราบขอบคุณล่วงหน้านะครับขออนุญาตขายของแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เทียนหอมชันเดอร์จากไข่ถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ผมผลิตเองนะครับผสมสูตรน้ำหอมเองแล้วก็ใส่น้ำมันเสกหลวงพ่อหงไปด้วยเพื่อใช้ในการจุดอขอพรจุดถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขวดหนึ่งสองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทครับตอนนี้แถมจี้พญานาคจี้สาริกาเรียกทรัพย์นะแหวนหมดแล้วก็จี้สาริกาเรียกทรัพย์อันนี้ทำพิธีแล้วนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นเมตตามหาเสน่ห์นะครับแล้วก็ขวดหนึ่งจุดได้นาน สามสิบถึงสามสิบห้า ชั่วโมงนะครับอันนี้ปลอดภัยนะฮะจุดในห้องนอนได้นะครับแล้วก็อันนี้ พญานาคน้อยพันล้านนะครับมีสองสีนะครับอันนี้ รายได้เข้ากองทุนสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวไปลองติดต่อดูติดตามในในลิงก์ได้ที่ผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็หลายคนสงสัยว่าตกลงกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันมีแล้วมันไม่ดีอุปสรรคมันเยอะจริงไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังและผมจะเขียนรูปให้ฟังว่าตำแหน่งไหนหมายถึงอะไรและตกลงมันดีหรือไม่ดีเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องวาดรูปให้ดูนะฮะว่ากากบาทกลางฝ่ามือจริงๆแล้วเป็นแบบไหนนะฮะที่ถูกหลายคนสงสัยนะฮะพอดีผมวาดนิ้วก้อยกุดไปหน่อยนะฮะเพราะเราไม่ได้สนใจเรื่องนิ้วเราจะดูเรื่องเส้นนะครับคือถ้ากากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันจะต้องตัดกันระหว่างเส้นสมองกับเส้นจิตนะฮะโดยที่ปลายแหลมขึ้นนะครับเนี่ยปลายแหลมชี้ขึ้นอย่างเงี้ยฮะกลางแล้วอยู่อยู่ระหว่างเส้นเป็นกากบาทใหญ่นะครับ ไอ้กากบาทที่บอกไม่ดีอ่ะคือกากบาทกากบาทเล็กๆอย่างเงี้ยกากบาทเล็กๆตามตัดเส้นต่างๆเนี่ยพวกนี้กากบาทเล็กๆพวกนี้ไม่ดีแต่ถ้ากากบาทใหญ่ระหว่างเส้นจิตกับเส้นสมองเนี่ยนะฮะเส้นจิตใจกับเส้นสมองเนี่ยและปลายแหลมขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าคนผู้นั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความสนใจศาสตร์ลี้ลับพวกโหราศาสตร์ไสยศาสตร์หรือพวกนั่งสมาธิใช้พลังจิตหรือมีพวกพลังจักรวาลดังนั้นพวกเนี้ยจะมีความสามารถพิเศษหรือมีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องพวก ไสยศาสตร์พวกพลังจิตต่างๆมากกว่าคนทั่วไปกว่ามากกว่าคนปกติดังนั้นเนี่ยคนที่มีอ่าเป็นหมอดูที่มีเซนส์พิเศษพวกหมอดูที่มีเซนส์พิเศษส่วนใหญ่จะมีกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้และปลายแหลมขึ้นและเป็นพวกที่ว่าอาอาจจะเป็นพวกคนที่มี พลังจิตไสยเวทพวกเล่นเวทมนต์คาถาพวกนี้แต่ว่าต้องเป็นกากบาทที่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นจิตนะฮะกากบาทใหญ่อย่างนี้ดีกว่าหรือว่าพวก mystic cross เขาเรียกเส้น mystic cross นะฮะไม่ใช่กากบาทเล็กถ้ากากบาทเล็กไม่ดีอย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้คืออันนึงแล้วนะฮะไออันนึงก็คือ กากบาทกลางฝ่ามือที่อยู่ในตำนานคือมาจากเส้นวาสนาขึ้นไปแล้วก็ มีปลายแหลมตัดอย่างนี้ อันเนี้ยกากบาทกลางฝ่ามืออันเนี้ยหมายถึงว่าคนที่มีแบบเนี้ย เป็นคนที่อ่าสามารถจะยึดเอาอาชีพโหราศาสตร์หรือนักสะกดจิตใช้เวทมนต์คาถาทำคุณไสยทำอะไรเวทมนต์ต่างๆสามารถจะศึกษาพวกนี้ได้เร็วกว่าคนปกติทั่วไปถือว่ามีเซนส์พิเศษมีพลังจิตพิเศษนะฮะถ้ามาจากเส้นวาสนาแล้วตัดเนี่ยซึ่งอันเนี้ยหายากดังนั้นเนี่ยลองไปดูกันว่าเส้นอ่าเส้น กากบาทกลางฝ่ามือคนเป็นแบบนี้ไม่ใช่กากบาทเล็กๆถ้ากากบาทเล็กๆไม่ดีเลยถือว่าไม่ดีดังนั้นต้องเข้าใจใหม่อันนี้คือเราพูดถึงกากบาทกลางฝ่ามือคือ mystic cross นะฮะเส้น mystic cross หรือถ้า บางคนมาจากเส้นชีวิต เส้นศาสนาขึ้นไปแล้วก็ตัดปลายแหลมๆขึ้นไปอันนี้มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นคนที่เชื่อร่างเชื่อเชื่อพวกโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ยากกว่าคนปกติ คือถ้าไม่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองจนเห็นแน่ชัดแล้วว่าสิ่งที่พวกนั้นจริงก็จะไม่เชื่อต้องพิสูจน์ได้แล้วถึงจะเชื่อต้องโต้แย้งจนสมเหตุสมผลแล้วถึงจะเชื่อดังนั้นอันนี้ก็เป็นอันนึงที่หายากเหมือนกันที่มาจากเส้นวาสนาที่ติดกับเส้นชีวิตแล้วขึ้นไปแล้วตัดเป็นกากบาทโดยที่ปลายแหลม เน้นนะฮะปลายแหลมชี้ขึ้นนะฮะ แล้วก็อันนึงก็คือ ถ้ากากบาทมันมาอยู่ทางนิ้วนางนี่ ปลายแหลมขึ้นนะฮะเนี่ยกากบาท มาอยู่ทางนิ้วนางถ้ากากบาทอยู่ทางนิ้วนางอันนี้ไม่เกี่ยวกับไสยศาสตร์โหราศาสตร์แต่เกี่ยวกับเรื่องคุณมีความสนใจเกี่ยวกับพวกศิลปกรรมหรือสามารถเกี่ยวกับพวกสถาปนิกเกี่ยวกับการออกแบบต่างๆมีความสามารถพิเศษในการออกแบบคุณเรียนไปทางนี้จะเหมาะสมเลยถ้ากากบาทไปทางนิ้วนางนะครับแล้วถ้ากากบาทมาทางนิ้วชี้ปลายแหลมขึ้นนะฮะเนี่ยปลายแหลมขึ้น ไปทางนิ้วชี้ปลายแหลมขึ้นนี้นะฮะไปทางนิ้วชี้คนแบบนี้คือเขาเรียกว่าเส้น mystic cross ดังที่บอกนะครับก็คือหมายผู้นั้น เป็นคนที่สนใจไสยศาสตร์โหราศาสตร์เป็นพิเศษและอาจจะมีความสามารถในการที่เกี่ยวกับเรื่องศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ได้ดีแล้วก็ถามว่ามี sense หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่แต่เป็นคนที่สนใจทางด้านไสยศาสตร์โหราศาสตร์แต่เรื่อง sense อันนี้ไม่เกี่ยว ดังนั้นเราต้องแยกแยะนะฮะว่ากากบาทกลางฝ่ามือมันเป็นอย่างไรมันไม่ใช่ว่าจะจะจะเป็นแบบนั้นทุกคนบางคนบอกกากบาทหนูกากบาทอยู่ตรงนิ้วก้อยเลย กากบาทอย่างนี้กากบาทอย่างนี้ไม่ใช่กากบาทกลางฝ่ามือดังนั้นคำว่ากลางฝ่ามือคือตรงกลาง อันนี้จะชอบเกี่ยวกับพวกอ่าศิลปะการดนตรีโครงกรต่างๆแต่งเพลงต่างๆถ้ามาทางนิ้วก้อยมุ่งแต่งเพลงต่างๆไม่เกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือพลังจิตต่างๆไม่ใช่ sixth sense ดังนั้น ลองไปดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าตกลงมันมีกากบาทดีหรือไม่ดีนะครับอ่าก็คือสรุปแล้วคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็คือเป็นรูปแบบที่ผม วาดให้ดูนะครับคือเป็นกากบาทใหญ่นะครับไม่ใช่กากบาทเล็กดังนั้นคนที่มีกากบาทใหญ่กลางฝ่ามือหรือเส้น mystic cross เนี่ยนะฮะคือเป็นเส้นพิเศษแล้วก็เป็นเส้นที่ มีพลังพิเศษหรือ sixth sense นั่นแหละฮะแต่ส่วนกากบาทเล็กๆที่บอกว่ากากบาทไม่ดีกากบาทไม่ดีถ้าปลายแหลมชี้ลงถือว่าเป็นกากบาทที่ไม่ดีจะส่งผลอุปสรรคต่างๆคนที่บอกมีกากบาทกลางฝ่ามือและมีอุปสรรคเยอะเหมือนคุณลงอาสาลงมาแล้วคุณไม่ได้มีอาวุธมาเตรียมมาสู้ คุณก็จะเจอข้าศึกลุมสกรรมดังนั้น คุณลงมาแล้วคุณรู้แล้วคุณก็ต้องสร้างบุญวาสนาให้ตัวเองสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าบุญเยอะอุปสรรคน้อยบุญน้อยอุปสรรคเยอะคุณลงมาแล้วคุณจะสู้กับข้าศึกศัตรูหรือมารได้แค่ไหนอยู่ที่คุณอดทนและสร้างบุญเยอะขนาดไหนมากเข้าไปเท่าไหร่นะครับพุทธเจ้าเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านยังเจออุปสรรคเจอมารพระเทวทัต คอยกลั่นแกล้งตลอดเลยคุณว่าถ้าเป็นคนปกติจะฝ่าฟันได้ไหมขณะพุทธเจ้ายังเจอมารเลยแล้วเราเป็นใครเราจะไม่มีมารไม่มีอุปสรรคเหรอเป็นไปไม่ได้ขณะพุทธเจ้าบารมีเพ็ญบารมีมามากมายมหาศาลแล้วสิบชาติสุดท้ายท่านก็เกิดมาเป็นลูกกษัตริย์ต่างๆท่านยังต้องลำบากเลยแล้วเราเกิดเป็นคนปกติก็ย่อมเป็นคนลำบากอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ตั้งบารมีขนาดเป็นพุทธเจ้าเราแค่บรรลุธรรมดังนั้นเรายังสบายกว่าท่านดังนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวอุปสรรคแล้วก็กากบาทกลางฝ่ามือเป็นสิ่งที่ดีแต่ถามว่าถ้าเลือกได้อยากจะมีไหมถ้าเลือกได้ไม่อยากมีขอมีเส้นวาสนาที่ดีร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วเรามีเงินมีทองแล้วเราไปสร้างบุญอย่างอื่นดีกว่าแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันตอนนั้นเราอาจอยากจะสร้างบารมีเราก็เลยต้องโดนทดสอบคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือขอให้อดทนแล้วผลมันคุ้มค่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมาแล้วกลับไปสูงกว่าเดิมนั้นมีน้อยเพราะว่าทนกิเลสทนมารไม่ไหวแต่ผมเชื่อมั่นว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเหมือนที่ผมได้วาดรูปแล้วให้ฟังแล้วเนี่ยทุกคนมีบารมีทุกคน แล้วก็ทุกคนอดทนทุกคนทุกคนเก่งทุกคนดังนั้นทุกคนถูกเลือกแล้วขอให้ทุกคนอดทนและทุกคนจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณเอา น้ำมีน้ำน้ำอยู่แล้วใส่เกลือ ถ้าคุณเติมแต่เกลือน้ำก็จะเค็มกินไม่ได้แต่ถ้าคุณเติมแต่น้ำเปล่าน้ำเปล่าแม้เกลือยังอยู่ในน้ำแต่น้ำนั้นก็จะจืดคุณสามารถจะดื่มได้เพราะเกลือไม่ส่งพิษภัยต่อคุณดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรจะสร้างบุญให้เยอะๆดังนั้นวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปจนจบนะครับขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองผ่านอุปสรรคต่างๆให้ไปได้ทุกคนนะครับแล้วก็ร่ำรวยมีเงินมีทองประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับขอบพระคุณมากครับ